โอเค อันยองยองครับเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เป็นการรีวิวตัวละครใหม่ของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนั่นเอง นะครับ นี่ครับน้องอลิสของเรานี่เองนะครับ จริงๆตามภาษาอังกฤษมันควรจะอ่านว่า Aris นะครับ AIS อ่านว่า Aris เนอะแต่ว่า ผมเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับว่าในเกมมันอ่านยังไงนะครับสำหรับสายเปย์นะครับสามารถจัดได้เลยนะครับก็เติมแพ็กเกจอันบนนะครับหรืออันล่างนะครับก็ จะได้เลือกตัวละครเนอะถ้าเกิดอยากได้ตัวใหม่ Aris Pentagon เนี่ยไอแพ็คข้างบนเนี่ยได้เลยนะครับถ้าใครสายเติมก็จัดได้นะครับได้เลือกมาเลยตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็เนี่ยได้ B ได้อะไรมานะครับตามนี้เลยนะครับ B 500มีแถมด้วยแล้วก็มีไอตัวผลึกที่เอาไว้อัพตอนเลเวล50นะครับอัปเกรดนั่นเอง ซื้อครบ3แพ็คครับแน่นอนครับว่าเป็นผู้อุดหนุนชั้นดีครับก็จะได้ไอหินนะครับตีบวกอาวุธบวก6ถึงบวก10นะครับแล้วก็ ไอ หินไอ้นี่มาอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ได้หลังอัปเดตนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะพาไปดูนะครับว่า ตัวใหม่เนี่ยนะครับมันดียังไงเก่งยังไงนะครับแล้วก็อยู่แก๊งไหนนะครับ เริ่มกันก่อนนะครับอยู่แก๊งไหน แก๊งใหม่นะครับเป็นตัวแรกแก๊งใหม่เลยคือแก๊งเพนตากอนนั่นเองนะครับเนื้อเรื่องเนี่ย เดี๋ยวถ้า มีมาอัปเดตแล้วครบถ้วนนะครับเดี๋ยวจะแปลแล้วก็ลงในเพจก้องไก่กุ๊กกุ๊กนะครับเช่นเดิมนะฮะก็ใครที่นั่นก็อย่าลืมติดตามเพจผมด้วยล่ะนะครับก็จะมีอัปเดตพวกเนื้อเรื่องพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ทีนี้อริสเนี่ยก็นะครับมาปุ๊บเนี่ยพร้อม awake เลยนะครับ skill ค่อนข้างดูดีมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่4 ดาวนะครับถือค้อน
네 가 무릎 꿇 은 건 당 연한 일이야.
แบบน่ารักจุ๋มจิ๋มอยู่นะครับ พอ5ดาวก็
네 가 무릎 꿇은 건
ดูค้อนจะเรียวขึ้นมานิดนึงนะครับ
당연 한 일이 야. 네 가 무릎 꿇은 건 당연한 일이야.
6 ดาวนี้ค้อนเริ่มเหมื อนตีมาโอเคแล้วนะฮะพอ awake ปุ๊บกลายเป็นขวาน
끼죽지 마.
<laughs> ไม่เจอเป็นขวานดิมันเป็นกึ่งขวานกึ่งค้อนนะแต่ว่าทำ
내가 너무 강한 거 니까.
มาดูดีนะครับ มันเป็นแบบกึ่งค้อนกึ่งขวานอะไล่ทุบฝั่งตรงข้ามนะครับ คือเป็นสายสาวซาดิสนั่นเองใครชอบแนวนี้นี่ก็ จัดไปนะครับเป็นธาตุไฟนะครับ speed 33สูงสุดในเกมเทียบเท่ากับพวกสาย speed ทั่วไปนะครับ status นะครับ ถือว่ากลางๆนะครับ status ไม่ได้หวือหวามากนะครับไม่เหมือนเวเนซ่าที่ค่อนข้างจะมีค่า stat ที่สูงกว่าตัว rare ปกติทั่วไปนะครับตัวนี้ถือว่ากลางๆนะครับ stat ไม่ได้หวือหวามาก damage 3,400ก็ถือว่า พอดีพอดีนะครับ โอเค ต่อไปครับไอเทมสวมใส่นะครับก็แน่นอนครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสาย speed นะครับไอเทม speed นั้นเป็นไอเทมที่แนะนำแน่นอนแล้วก็เหมาะกับทีม speed ด้วยเนื่องจากว่ามันเคาน์เตอร์สถานะทีมสถานะอย่างทีมถึกได้ดีนะฮะ จึงเหมาะกับการลงทีม speed นะฮะ สอง speed นะครับเกราะใส่เป็นเลือดนะครับเพราะตัวนี้นี่ไม่เน้นเคาน์เตอร์นะครับเน้นว่าอยู่อึดอยู่นานด้วยเป็นตัว speed ที่อึดอยู่นานได้อยู่นะครับ แหวนครับก็แหวนคงต้องเป็นแหวนชุบเหมือนเดิมนะครับส่วนอาวุธประดับ gem อะไรเนี่ยนะครับ gem ผมคิดว่าใส่ crit rate นะครับน่าจะดีนะฮะแล้วก็มีบล็อกสักอันหนึ่งนะครับอึดๆตีดูดเลือดก็น่าจะโอเคนะครับตามที่เขาแนะนำก็พอได้อยู่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู skill กันดีกว่า เดี๋ยวก่อนต้องดู passive ก่อนนะครับ สำหรับ passive ของนางนะครับก็คือ passive นะครับ จะเพิ่มการต้านทานต่อสถานะผิดปกติต่างๆนะครับ 60% นาน 5 turn นะครับ ก็คือสถานะอะไรต่างๆเนี่ยเช่นตีติด dead อะไรพวกนี้นะครับนางจะต้านได้ 60% โอกาสจะติดน้อยลง 60% เลยนะครับเพิ่มต้านทานตั้ง 60% เยอะมากนะครับบอกเลยว่าใส่กับหมาสไปเพิ่มอีก 30 นี่คือแทบจะไม่ติดเลยนะครับต่อให้ฝั่งตรงข้ามเป็นคริสใส่คริสอะไรมาก็ตามทีมถึกแบบผมนี่เตรียมตัวร้องไห้เลยฮะผมบอกเลยที่ใช้สถานะเป็นหลักแบบผมเนี่ยอาจจะต้องไปเล่นถึก damage หรือว่าเปลี่ยนไปเล่น speed แล้วนะฮะเพราะว่า โอ้โหตัวนี้นี่คือทำลาย meta พอสมควรนะครับ พอสมควรเลยจริงๆคือ มาลงทีม speed กายภาพและทำลาย meta ทีมเขาเรียกว่าไง ทีมถึกรวมถึงทำลายสไป Awake นะครับซึ่ง เขาเรียกว่าไงตอนก่อนหน้านี้เป็นตัวการสถานะใช่ไหมตอนนี้คือเขาก็เลยอาจจะเอาสไปออกเพราะว่าไม่จำเป็นต้องใส่ตัวการสถานะแล้วใส่น้องนางเข้ามาแทนเนื่องจากว่าน้องนางบวกกับหมาไปเนี่ยเกินพอแล้วนะครับที่จะการสถานะให้ทั้งทีมทั้ง5 turn นะครับ คือติดกัน 60% นะบวกหมาสไปก็เหมือนกัน 100% นะครับแทบไม่ต่าง <laughs> โอกาสติดแทบไม่มีนะฮะดังนั้นเนี่ยโคตรโคตรดีงามดีงามพระราม8มากนะครับ ใช้แทนสไปได้แน่นอนอีกอย่างหนึ่งสไปมัน เขาเรียกว่าไงอ่ะ ต้องเป็นตัวแทนป้องกันนะครับดังนั้นจะเสียตัวแทนป้องกันไปดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีตัว speed 33มามันสามารถเอาตัวเช่นไอรีนนะครับที่ speed ต่ำกว่าเนี่ยไปเป็นตัวแทนป้องกันได้ไอรีนโคตรอึดไปยืนหน้าหนึ่งแล้วเจเป็นหนึ่งในตัวยืนหลังที่4ตัวนะครับแทนตัวบางตัวอย่างสไปออกไปเนี่ยน่าจะโอเคเลยนะ นะครับ แต่บนๆเขาก็เอา sprite ออกอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนัก เดี๋ยวต้องดูกันนะว่า meta จะเปลี่ยนแปลงไปทางทิศทางไหนนะครับ คิดว่า 3-4 วันเดี๋ยวผมคงมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งโอเค นอกจากไอการสถานะเพิ่มขึ้น 60%แล้วเนี่ยนะครับ ก็มี passive นะครับ Void Shield นะครับ ให้กับตัวเอง 5 ครั้งนะฮะ และมีโอกาสหลบนะครับ มี buff หลบนะครับ 4 turn หลบหมายถึงว่าไม่ได้หลบแบบเยอะเท่ากล้าหาญนะครับ เขาบอกว่าเป็นหลบเล็กน้อยนะครับ จากที่ผมไปลองตี dungeon ของน้องนางมาเนี่ย น้องนางอลิสเนี่ยนะครับ มันจะมี dungeon ของเธอด้วยนะ เดี๋ยวผมแนะนำต่อไป คือหลบได้พอสมควรนะครับ ประมาณ 30-40%ประมาณ 30%ไม่เหมือนกล้าหาญเนอะกล้าหาญนี่นานจะประมาณ 60-70%ในการหลบของเขานะครับ อย่างน้อย60อะแน่ๆ แต่ของอลิสนี่ประมาณ 20-30%นะครับผมคิดว่าประมาณ 30%เนอะเพราะตีไปประมาณ 3 hit เนี่ย นางจะหลบได้ประมาณฮิตหนึ่งนะครับ จากที่สังเกตมา และ buff นี้มันอยู่แค่4 turn นะครับ โดนเล่น turn ก็หมดได้เหมือนกัน ข้อเสียของนางก็คือ buff เนี่ยเป็น turn หมด แม้ว่าจะ turn เยอะก็ตาม 5 turn 4 turn นะครับ แต่ว่าก็มีหมดได้เหมือนกันนะฮะ ก็คือถ้าโดนเร่ง turn รัวๆรูดี้จิ้ม3ปุ๊บ โดน skill เร่ง turn อีก2อ่ะก็หมดนะฮะ ก็ buff การสถานะอาจจะหายไปเหมือนกัน ต่อไป skill ของนางครับ skill นี้นะครับโคตรแรง 4 เป้านะครับ 150%กายภาพนะครับ และ fix damage อัดเข้าไปอีก 3,000 ครับ มีโอกาสติด stun สูงมาก 2 turn นะครับ ย้ำว่าสูงมากนะครับ ติดเยอะจริงๆนะครับ ถ้าไม่มีการสถานะติดเกือบจะชัวร์ๆเลยอะผมว่าโอกาสติดประมาณ 80%ได้นะฮะ อีก skill ครับ skill นี้เป็น skill มังกรพุ่งจากพื้นนะครับ 120% 2 hit 5 เป้านะครับ สลับแผนฝั่งตรงข้ามนะฮะ สลับแผนเหมือนลินเลยนะ เออ skill awake ครับ skill awake ไม่ใช่เป็น skill awake แบบใช้นะครับ เป็นการเก็บเกจให้เต็มแบบออลลี่นะครับ ก็คือเก็บเกจเต็มปั๊บนะครับ น้องนางจะลดบล็อกฝั่งตรงข้ามนะครับ 80%และฝั่งตรงข้ามโดนตีแรงขึ้น 60%คือพอ buff เกจ awake เต็มแบบฝั่งตรงข้ามแม่งโดนแรงขึ้นที่ 60อะแล้วลดบล็อก 80 นี่คือแบบ คือบล็อกบทแน่นอนนะครับ คือยังไงก็ตีขึ้นตัวแดงไปอย่างน้อยอะนะครับ โอกาส critical ออกนี่คือจัดจ้านมากนะครับ นางเหมาะสมกับใส่พวกประดับ เขาเรียกว่าไง พวก gem คีอะไรพวกนี้นะครับ อัดเข้าไปเนี่ย damage ถล่มทลายแน่นอนนะครับไปดู skill กัน จะบอกว่าแอนิเมชันมันสะใจมาก คือ skill นี้นะก่อนนะครับ150% 4 เป้านะครับ fix damage 3,000 และมีโอกาสติด stun สูงมาก2 turn ครับ
한심하기는
อือ
잊지 못할 고통을 선사해주마.
ทุบแบบ เอาขออีกทีที่กี่ฮิตวะนั่นน่ะ มันคือ2ครั้งนะกี่ฮิตวะเดี๋ยวขอนับฮิตก่อน
한 심하 기는 잊지 못할 고 통을
นับไม่ทันเดี๋ยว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 นับไม่ทันไม่นับไม่ทัน
한심하 기는
ขออีกที 2 4 6 8 10 12 14
잊지 못할 고통을 선사해주마.
16เฮ้ย16เลยเหรอ งั้นคือโอ้โหมัน16ฮิต12 2ครั้งนะครับ เป็นโจมตีแบบ2ครั้งแต่ว่า16ฮิตเอาเยอะจังวะ
한 심하기는
มันทุบรัวยับเลยนะเนี่ย 4 6 8 10 12 14
잊지 못할 고통을 선사해
16 ทุกคนมันอะต้องกดคูณ2 skill ที่ทุบมันมากจริง
한심하기는
ปึ้ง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 
잊지 못할 고통을 선사해
โอ้ยใครที่ชอบแบบสาวโหดนี่โคตรมันอันนี้ skill 5เป้า 120% 2 ครั้งสลับแผนนะครับ
살고 싶다면 이미 늦었어.
อันนี้ก็ขู่ฮิตเยอะ2ฮิตนะครับเหมือนกัน skill นี้ครับ skill Awake นะพอนั่นเสร็จ skill Awake มันเป็นแบบ passive นะครับมันเลยทำให้เห็นไม่ได้นะครับเดี๋ยวไว้ คงมีคลิป arena มาเมื่อไหร่ก็ว่ากันนะครับเพราะว่าการจะได้น้องนางมานะครับก็เปิดการ์ดเหมือนเดิมนะครับ raid มาแล้วนะครับตอนนี้ raid เป็นบรันบันเซลกับอาริสนั่นเอง rare ระดับไหนนี่ยังนี่เดี๋ยวลองดูให้นะครับแล้วก็ มันมี dungeon ของน้องนางมานะครับอยู่ตรงนี้ เข้าเอ็กซ์ dungeon นะครับตรงนี้ครับ สีแดง warp แดงนะครับแล้วก็อันนี้ครับลงไม่ยากนะครับ ระดับยากยากอยู่ครับผมลงระดับกลางนี่ผ่านไม่ยากครับแนะนำว่าลงระดับง่ายกับระดับกลางดีกว่านะครับ passive ไม่เต็มลงระดับง่ายไปเลยครับนะฮะ มีโอกาส drop อะไรบ้างครับคือของ item dedicate ของน้องนานะครับ drop เงินแล้วก็ drop ของตีบวกนั่นเองนะฮะ3ชิ้นด้วยกันอย่าง3อย่างนะครับแต่ drop อย่างมากก็อย่าง2อย่างนะฮะ เขาบอกว่าลง3ครั้งนะครับดันนี้นะครับทุกคนได้ทุกคนนะครับ อริสทุกคนไม่ต้องกลัวไม่ได้นะครับได้ยังไงครับฟังดีๆนะครับลง dungeon นี้นะครับลงได้วันละ1ครั้งลงติดต่อกันนะครับ3ครั้งไม่ต้องติดต่อกันดิคือลงครบ3ครั้งเมื่อไหร่นะครับได้นะครับอลิส4ดาวไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยทุกคนได้แน่นอนนะครับลง3วันนะครับอย่าลืมนะ อยู่ตรงไหนครับ dungeon นะครับกดเข้ามานะครับ กดเข้ามานะครับ นี่นะครับมันมีซ้ายกับขวานะข้างบนนะครับลงอันขวานะครับดันอลิสนะครับลงติดกันนะครับวันละ1ครั้ง3วันนะครับ ได้เลยนะครับก็คือลงทั้งหมด3ครั้งครบเมื่อไหร่นะครับไม่ต้องวันติดกันก็ได้นะครับแต่ลงให้ครบ3ครั้งนะครับจะได้อลิส4ดาวไปเลยนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ตัวใหม่นะครับได้แน่นอน ได้ไปเชยชม 100% โอเคว่าไปนั่นแล้วนะครับ รีวิว skill ก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากทำก็คือเปิดการ์ดนั่นเอง <laughs> วันนี้มีบี้อยู่นะครับลองสักหน่อยไหมนะครับ rate มันมาแล้วเนอะมัน10 โมงใช่ไหม ได้แล้วมันจะได้ไหมเนี่ยนะฮะลองดูแล้วกันนะครับมีกล่อง S ด้วย ฮึบ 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 แพ็คแรกก็ เอาใหม่ครับฮึบ มา ผมจะเปิดสัก1,000บี้นะฮะถ้าไม่มี แสงมานะครับก็ ขอผ่าน จบกันแค่นั้นนะครับ สองแพ็คผ่านไปครับรู้สึกมอนจะเต็ม เอาเปิดให้ได้กล่อง S แล้วกันนะครับ แค่นั้นพอนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เอผมเอามาตีบวกตัวอะไรดี
별 볼 일 없는 전투구만.
โอ้โห เดี๋ยวบวกไม่ขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ มันบวกยากจังวะ เออ นะครับ บวกใครดี
드래곤은 아무나 길들이는 게 아니지.
โอ้โห โหได้บวกหนึ่งโหยากมากนะฮะ ก็จะบวกได้แต่ละบวกนะฮะ โอเค นะครับ ทีละแพ็คแล้วกันนะ อีก2แพ็คเนอะน่าจะพอละ ถ้ามันไม่ได้ก็คือต้องทำใจครับ โอ้โห นี่เรทหรืออะไรนะครับ ความเกลือนี้มันสุดยอดไปเลยนะฮะ เค็มเหลือเกิน ความเค็มขึ้นจอเลยนะผมบอกเลย ตอนนี้นั่งรู้สึกนั่งไปแล้วความเค็มมันทะลักจอนะฮะ
아무나 길들이는 게 아니지.
ไม่ต้องห่วงนะครับ เกาหลีเนี่ย rate ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับบ้านเรานะฮะ บางคนบอกอุ้ย rate ดีครับ ช่วงแรกๆครับ ช่วงแรกๆ rate มันจะดีครับ พอคุณเล่นๆไปนะครับ ตัว rare คุณเยิ่มเยอะนะฮะ rate มันก็ไก่กาอาราเล่เหมือนกันนะฮะ ไม่ต่างอะไรกันเลย เปิด rate ทีนี่หัวละหัวนี่อุ่นเลยนะ อุ่นนะฮะ บอกเลย อีกแพ็คนึงนะ จะเอากล่อง S มาเปิดซะหน่อยนะครับ เผื่อจะได้ brunch and brunch อะไรอย่างงี้นะฮะ อยากได้ขออลิสตัวหนึ่งได้ไหม ตอนตัวหนึ่งก็ยังดีนะ นะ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 ขอหน่อยนะ อลิสนะ นะคนสวยนะ อยากได้เหลือเกินน่ะ ให้ไม่ได้หรอ ฮึ อึ๊บ โอ้โห rate เกลือมากนะครับ ก็คงไม่เปิดต่อแล้วนะ เกลือขนาดนี้นะครับ ดูกล่อง S สิ เลเชลครับโอเคครับ เกลือขนาดนี้ครับ โอ้ย อย่าไปเปิดแม่งเลยครับ เลมันจะเกลือไปนะฮะก็ คิดว่าน่าจะจบการรีวิวตัวน้องนางอลิสนะครับเดี๋ยวไว้ผมได้ตัวมาจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยว ค่อยมารีวิวอีกทีนะครับส่วนเนื้อเรื่องก็ลองติดตามในเพจแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอพวกเพจอังกฤษฝั่งต่างชาติเขาแปลเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมนั่งแปลให้นะฮะแล้วก็จะมาลงให้ในเพจเหมือนเดิมสำหรับวันนี้แอดก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ